สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วค่ะกับเบลในครัวทำกินทำทาน วันนี้เราจะมาทำเมนูปลาหมึกยัดไส้ยั่วๆจ้าสำหรับสูตรและวิธีทำเหมือนเดิมค่ะ สูตรง่ายๆทำกินเองที่บ้านได้ค่ะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ ก็จะมีปลาหมึกค่ะ กุ้งแล้วก็หมูบดค่ะ เป็นเหมือนกันไหมคะเพื่อนๆ เวลาที่เราทำเมนูที่เกี่ยวกับซีฟู้ดหรือว่าเกี่ยวกับอาหารทะเลอะค่ะ เราจะรู้สึกว่ามันคาวค่ะ คือมันจะคาวมาก แล้วก็จะแบบคาวเดียวเบิด เป็นคือกันอยู่บ่พี่น้องสำหรับกุ้งนะคะ เบลจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเบลจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เหลือเบลจะเอาไว้ปั่นรวมกับเครื่องที่จะทำไส้ค่ะวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีปลาหมึกกุ้ง แล้วก็หมูบดค่ะ กระเทียม มะนาว พริก ผักชีไทย น้ำปลา น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว เกลือรสดี แล้วก็พริกไทยค่ะ เรามาลงมือทำซอสสำหรับทำไส้ปลาหมึกกันค่ะส่วนที่เป็นผงที่เทลงไปเนี่ยนะคะ จะเป็นน้ำตาลทราย เกลือ รสดี แล้วก็พริกไทยค่ะ ตอนที่เราปั่นอย่าลืมเติมน้ำเปล่าด้วยนะคะ พอเราปั่นทุกอย่างละเอียดแล้วเราก็จะเติมกุ้งลงไปนะคะ แล้วก็ปั่นอีกทีค่ะ จากนั้นก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาของไส้ปลาหมึกก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สองสหายของเราพร้อมขึ้นเตาแล้วค่ะ สำหรับเมนูปลาหมึกยัดไส้นะคะ เราจะใช้เป็นวิธีการนึ่งนะคะ อุณหภูมิไฟก็ใช้เป็นไฟแรงได้เลยค่ะ นึ่งใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดค่ะ เสร็จเรียบร้อยเรียบร้านค่ะ เมนูปลาหมึกยัดใส้แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเราค่ะ วิธีการกินปลาหมึกยัดไส้ให้ได้อรรถรสนะคะ แล้วก็นำน้ำจิ้มซีฟู้ดหวดลงไปเลยค่ะ หวดให้ทั่วปลานะคะ จากนั้นเราก็กินคู่กับผักแล้วก็ขนมจีนก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนผสมและวัตถุดิบนะคะเบลจะเขียนไว้ข้างล่างคำอธิบายใต้คลิปนะคะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเบลใช้สัดส่วนหรือปริมาณเท่าไหร่ในการปรุง ดูข้างล่างได้เลยค่ะ เมนูปลาหมึกยัดไส้ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย